รถไฟเที่ยวสุดท้าย รถไฟคันสุดท้ายของวัน คืบคลานเข้าสถานี เวลาเที่ยงคืนผ่านไปแล้วสิบนาที แสงสีเหลืองจากหลอดไฟเก่าส่องลงบนชานชาลาที่เปียกชื้น เสียงล้อเหล็กเสียดสีรางครุขระ ดังกะกั่นแปลกประหลาด ไอน้ำร้อนพ่นออกจากใต้ตัวรถลอยฟุ้งขึ้นฟ้าดำ ตัวรถสีเหลืองจางๆ เก่าๆ ผนังภายนอกเป็นสนิมเป็นหย่อมๆ แสงไฟในรถไฟริบหรี่จนแทบมองไม่เห็น เงาร่างคนนั่งเคลื่อนไหวโซเซผิดปกติ ไม่มีเสียงคนพูดคุยหรือเสียงอื่นใด เงียบเหงาประหลาด บันไดขึ้นรถไฟเหล็กขึ้นสนิม ก่อนก้าวขาขึ้นไป กลิ่นเหม็นอับชื้นทะลักออกมาจากข้างใน กลิ่นไม่คุ้นเคย แปลกๆ เหม็นเหมือนเนื้อเน่า ปนกับกลิ่นคาวเค็มของเลือด อากาศข้างในอบอ้าว หายใจลำบาก เก้าอี้นั่งเก่าๆ หุ้มด้วยหนังเทียมสีน้ำตาลแตกลอก แสงไฟเพดานกระพริบอ่อนแสง เพียงพอให้เห็นเงาเงาภายในรถไฟ ผู้โดยสารนั่งเงียบๆ ไม่ไหวติง ศีรษะค้อนลงเหมือนผู้ป่วยหนักหรือคนตาย ใบหน้าผู้โดยสารซีดขาวราวกับดินสอพอง ไร้สีเลือด ดวงตาเหลือขาว ไม่กระพริบ จ้องมองตรงไปข้างหน้าด้วยแววตาว่างเปล่า บางคนมีแผลถลอกบนหน้าผาก เลือดดำแห้งแล้วแต่ยังมีคราบอยู่ตามรอยแผล ผิวหนังถลอกเป็นชั้นๆ รถไฟเคลื่อนต่อไปด้วยความเร็วแปลกประหลาด เร็วกว่าปกติ แต่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงลูกลื่นเสียดสี ราวกับลอยไปในอากาศ ภายนอกหน้าต่างมืดสนิท ไม่เห็นแสงไฟเมืองหรือต้นไม้ใดๆเลย เพียงความมืดทึบที่หาขอบเขตไม่ได้ เสียงเคาะจังหวะเดียวกันดังขึ้นจากใต้พื้นรถ เคาะ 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 เป็นจังหวะคล้ายเสียงฟ้องร้องเรียกคนตาย ผู้โดยสารคนหนึ่งหันหน้ามาช้าๆ ใบหน้าผุพังครึ่งหนึ่ง เหลือแต่กระดูกขากรรไกรขาว ดวงตาข้างเดียวเหลือกออกมานอกเบ้า ลิ้นม่วงดำซีดเซาห้อยออกจากปากที่ขาดริมฝีปาก รถไฟวิ่งต่อไปในความมืดอนันต์ ไร้จุดหมาย ไร้สถานีถัดไป เพียงแต่ความหวาดกลัวที่คลี่คลายไปจนสิ้นฟ้าสิ้นแผ่นดิน